ไปตะลุยต่อยอดกันหน่อย วันนี้มีอะไรมา
วันนี้พาไปพบกับเกษตรกรที่จังหวัดราชบุรีเขามีการต่อยอดพืชเกษตรให้เป็นเครื่องดื่มแบบไทยๆนะคะมัตฉะสไตล์ เป็นยังไงติดตามกับคุณอะไร
ไม่ตามราชบัณฑิตเลยราชบัณฑิตให้อ่านว่ามัจจะ มัจจะสไตล์
มัตฉะสไตล์ติดตามกับคุณบอยธนพัฒน์ค่ะ
มีกลิ่นหอมอีกต่างหาก
ใช่ครับ กินง่าย
กินง่ายนี่คือ
ไทยมัทฉะ
ตำลึงลาเต้ ไทยมัตฉะ
อ่า
ชิมก่อนครับ กินง่ายกินกับนมกับน้ำตาลนิดนึงเนี่ย
ใช่ ถ้าใครแบบไม่สะดวกจะใช้นมวัวนะครับที่นี่เราก็แนะนำว่าเดี๋ยวนี้จะมีนมธัญพืชใช่
แต่มันคือทำมาจากตำลึง
ลึงเรานี่เอง
เนี่ย สำหรับคนที่แบบไม่ได้กินไม่ชอบกินผักหรืออะไรเงี้ยพอกินแบบนี้ก็จะง่ายขึ้น
ได้เลย
ที่สำคัญคืออันนี้เป็น superfood
superfood ครับ เท่ากับว่าเราบริโภคโปรตีนไปสูงถึง 27% ครับแล้วก็ยังอุดมไปด้วยวิตามิน A มัทฉะเราอาจจะบางคนอาจจะบอกว่าติดขม หรือบางทีมีคาเฟอีน
ครับ
เราก็บอกว่าตำลึงเราเนี่ยกินง่ายกว่ามัทฉะแล้วก็ไม่มีคาเฟอีนในเมนูอาหารเนี่ยเราก็สามารถประกอบอาหารได้ทั้งอาหารเย็นและอาหารร้อนอย่างอันนี้เราเรียกว่าเมนูเย็น
เย็นครับ
เมนูเย็นนั่นหมายความว่าเราจะรักษาความเป็นตำลึงสดได้อย่างครบถ้วนรวมถึงกลุ่มวิตามิน
ตั้งแต่จำความได้เราก็กินตำลึงมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับเพราะมากด้วยคุณค่าทางโภชนาการจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่นำมาแปรรูปให้เก็บได้นานและก็กินง่ายขึ้น
ถือว่าตกทอดภูมิปัญญาการที่เราเอาตำลึง เพื่อให้เด็กเนี่ยกินกันมายาวนานละมาทำเป็นผลิตภัณฑ์อบแห้งการที่เราเอาน้ำออกเนี่ยจากใบตำลึงเนี่ยก็ต้องอาศัยแนวคิดทางวิทยาศาสตร์การอาหารว่าจะทำยังไงที่จะรักษาใบตำลึงแห้งให้เหมือนกับใบตำลึงสด
ผงตำลึงที่ได้มีกลิ่นหอมลืมความขมเขียวไปเลยครับ
ตำลึงที่จะมาทำเป็นมัทฉะตำลึงได้หรือทำตำลึงผงได้เนี่ย
ต้องเป็น้
เราต องเป็นตำลึงตัวเมีย
ต้องตัวเมียกับตัวผู้มีตัวเมียตัวผู้อีก
ใช่ ใช่มีตัวเมียตัวผู้อีก
ต้องเป็นตัวเมียเท่านั้นว่านี่คือตำลึงตัวเมีย
ใช่รูปหัวใจ ใช่อันนี้ตัวผู้ครับ
ตัวผู้แล้วตัวผู้คือใช้ไม่ได้ด้วย
เป็นแขกครับตำลึงผงของไร่สุขพ่วงเนี่ยส่งตรวจไป100 กรัม มีโปรตีนถึง27 กรัม
แนวคิดการทำเกษตรที่นี่ปลูกป่าเป็นไม้นำเพิ่มความชุ่มชื้นเพราะด้วยสภาพพื้นที่ที่น้ำน้อยและแซมด้วยพืชมูลค่าสูงเพื่อสร้างรายได้
นี่ไม้พี่เลี้ยงก็จะเป็นไผ่
เป็นไผ่
มีกาแฟมีโกโก้มีอะโวคาโด
ใช่ ใช่ใช่
แล้วมีอะไรอีกฮะ
แล้วก็เป็นไม้ที่เป็นไม้เศรษฐกิจเนี่ยไผ่เนี่ย3 ปี
3 ปี
โกโก้2 ปีกาแฟก็ประมาณปีครึ่ง
ก็คือหาประโยชน์ได้ระหว่างทาง
ระหว่างทาง
ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงเกษตรทฤษฎีใหม่แบบครบวงจรครับเพิ่มมูลค่าต่อยอดแปรรูป ผงตำลึง แยมกระเจี๊ยบ ไซรัปอ้อย หรือช็อกโกแลต และก็มีอีกหลายชนิดเลยครับ
ซึ่งเรามีผลผลิตที่น้อยแต่ข้อที่เรามีมากกว่าคนอื่นก็คือเราหลากหลายนะครับเอามาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์
ตะลุยต่อยอด สวัสดีครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ